สวัสดีจ้านะคะ น้องมังออนนะคะ จาก แม่ออนตะลอนทุ่งนะคะ ดีจ้านะคะ พี่ปุยฝ้ายเลิฟ23ค่ะ พี่ปุยฝ้าย พี่ปุยฝ้ายนะคะ สติกเกอร์มานะคะ เคยพระอินทร์นะคะ พี่สมนึกนะคะ หัวใจกอดๆมานะคะ ว้าวๆนะคะ พี่สมนึกหัวใจกอดๆมานะคะ พี่สมนึกอ้อนว่า อะไรคะพี่สมนึก น้ำกลับก่อนครับ จ้า น้องน้ำ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยนะน้องน้ำ อ่อน พี่สมนึกอ่อน เรียกน้องทำไม ไอ้ ไม่ยังจะดูเบิ้ง จะดูดวงอีกบ่ไอ้ จะดูดวงอีกบ่ ดูดวงอีกบ่ไอ้ ครับผม เดินทางปลอดภัยนะ นอนหลับฝันดีน้องน้องน้ำ ทราบพี่บ่ได้เด้ พี่นอนเว้นยังมาเว้น พี่เห็นเน็ตมันค้าง เน็ตอ่อนค้างตลอดไอ้ มันค้างตลอดประจำชินแล้ว พี่สมนึก มันเป็นประจำนั่นแหละของออนน่ะนะ อ้ายเอ้ย ผู้ใดเข้าห้องออนมาต้องทำใจ เน็ตค้าง มันบ่ค้างมันก็เบลอ สวัสดีค่ะ เขยพระอินทร์ มาแต่บ้านนะพี่นะ เขยพระอินทร์สวัสดีนะคะ คุณสมนึกนะคะ มันก็เหนื่อยๆเพลียๆนิดนึง เมื่อคืนก็บ่ได้นอนนะคะทุกคน คุยกันจนว่าฮอดดึกฮอดดื่นนะคะทุกคน